ที่เปิดอาคารเรียนโรงเรียนอบจ.สาธิตร่วมพัฒนาเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาที่โรงเรียนอบจ.สาธิตร่วมพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารเรียนโรงเรียนอบจ.สาธิตร่วมพัฒนาโดยนายบุญเสริมสุวรรณรัตภูมิที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวรายงานในพิธีซึ่งมีนายชวลิต นันนครรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายประสิทธิ์สิ้นสวภาคและนายบุญอุ้มเอื้อจิตตระกูลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานคณะครูบุคลากรทางการศึกษาผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนอบจ.สาธิตร่วมพัฒนาตลอดจนแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมนายบุญเสริมสุวรรณรัตภูมิที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าโรงเรียนอบจ.สาธิตร่วมพัฒนาเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเดิมมูลนิธิฮิลเวิร์กประเทศออสเตรียได้มอบอาคารศูนย์รวมใจออสเตรียภูเก็ตตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กในจังหวัดภูเก็ตภายหลังเกิดมหันตภัยสึนามิองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจึงมีนโยบายให้ใช้อาคารสถานที่แห่งนี้เพื่อการพัฒนาเด็กปฐมวัยระดับชั้นอนุบาลหนึ่งและสองในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตโดยท่านไพบูลย์อุปติสิงห์ได้จัดตั้งโรงเรียนอบจ.สาธิตร่วมพัฒนามีการบริหารจัดการรูปแบบที่ชัดเจนใช้นวัตกรรมการเรียนการสอนแบบโครงการพัฒนาเด็กให้มีทักษะทางความคิดและมีนโยบายให้โรงเรียนอบจ.สาธิตร่วมพัฒนาเป็นโรงเรียนต้นแบบที่ใช้นวัตกรรมทางการศึกษาปฐมวัยพัฒนาเด็กและชุมชนภูเก็ตจนได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองส่งบุตรหลานเข้าเรียนตลอดมาทำให้จำนวนนักเรียนเพิ่มมากขึ้นทุกปี
เราจะพัฒนาของการศึกษาของอบจ.ภูเก็ตนะครับให้ ทัดเทียมนานาชาติให้ได้เราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีหน้านี้แล้วนะครับเพราะงั้นการศึกษาทั้งหลายนะครับเราต้องทัดเทียมนานาชาติถึงแม้ว่า ใครจะวัดเรตติ้งของการศึกษาประเทศไทยอยู่อันดับแปดของอาเซียนในสิบประเทศก็ตามนะครับแต่ผมมั่นใจว่าในจังหวัดภูเก็ตนั้นเราจะเป็นอันดับต้นๆของประเทศในกลุ่มอาเซียนของเรา ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้และก็มา ร่วม ก้าวไปด้วยกันกับอบจ.ภูเก็ตนะครับวันนี้จะเป็นพิธีเปิดอาคารเรียน แน่นอนครับอาคารนี้เป็นอาคารที่ มีความสมบูรณ์แบบนะครับผมมั่นใจว่าจะมีหลายอาคารตามมานะครับในที่นี้นะครับเราอาจจะขยาย การศึกษาใน ขั้นต่อๆไปนะครับอาจจะมีขั้นประถม นะครับที่บริเวณ ละแวกนี้นะครับในสังกัดของอบจนะครับเราจะ ฝ่ายบริหารเรานะครับจะพูดคุยกันนะครับว่าทำยังไงให้การศึกษาละแวกนี้รองรับพี่น้องประชาชนในละแวกนี้ให้ดีที่สุดสำหรับผู้ด้อยโอกาสนะครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตมากนะคะ ที่ได้สร้างอาคารเรียนเพื่อที่จะได้รองรับนักเรียน แล้วก็ที่สำคัญก็คือได้เป็นบ้านพักของคุณครูนะคะ ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจเป็นอย่างมากค่ะ
ค่ะ คิดว่าสำหรับเอ่อคุณครูเนี่ยเอ่อจะช่วยอะไรได้ได้บ้างคะกับกับเอ่อบ้านพักคุณครูอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ อย่างแรกเลยก็คือช่วยค่าประหยัดประหยัดค่าใช้จ่ายของคุณครูนะคะ เพราะว่าคุณครูส่วนใหญ่ก็มาจากต่างจังหวัด นะคะ แล้วก็ได้มา บรรจุแล้วก็สอนที่นี่ เมื่อได้ที่พักใหม่แล้วก็ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายของคุณครูค่ะ
แล้วก็ประหยัดเวลาในการเดินทำงาน
แล้วก็ประหยัดเวลาในการทำงานด้วย แล้วก็ได้ดูแล โรงเรียนได้อย่างใกล้ชิดมากขึ้นค่ะ
โรงเรียน